ก็ต้องบอกวันนี้ก่อนนะครับวันนี้ตั้งแต่เช้าเนี่ย ผมกับคุณพิธาเราเราแยกสายกันเป็นสองกลุ่ม นะครับ ก็ส่วนผมเองเนี่ยได้ไป รับเรื่องนะครับ ร้องเรียนของพี่น้องลำพูนที่ ได้รับผลกระทบนะครับ จากเรื่องเกี่ยวกับน้ำแม่น้ำลี้ นะครับที่ ซอกกร่อนนะครับริมตลิ่งแล้วก็ที่ดิน และรวมถึงบ้านบ้านเรือนของ พี่น้องประชาชนตลอดริมน้ำนะครับ ที่ที่เสียหาย ซึ่งหลายที่เนี่ยก็เป็นปัญหามาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ มีความน่าเป็นห่วงว่าในปีนี้เนี่ยถ้าไม่มีมาตรการในการ ไป แก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนเนี่ยก็จะทำให้ปัญหาการน้ำเนี่ยซอกก่อนที่ดินของชาวบ้านแล้วก็บ้านพังเนี่ย ก็จะรุนแรงมากขึ้นนะครับสำหรับหน้าฝนในปีนี้ นะครับแล้วก็คุณพิธาเองก็ได้ไปพบปะกับพี่น้องประชาชนหลายกลุ่มนะครับตั้งแต่เช้าแล้ววันนี้ตอนเย็นเนี่ยก็ถือโอกาสว่าเราพรรคก้าวไกลลำพูน เราจัดเวทีเปิดตัวนะครับว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.ของพรรคก้าวไกลจังหวัดลำพูนรวมถึงว่าที่ผู้สมัครสมาชิกนะครับสภาจังหวัดสจ.นะครับ ซึ่งก็คือสำหรับว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.ของพรรคก้าวไกลในครั้งนี้เนี่ยก็คือ คุณเฮงวีระเดชผู้วิสิทธิ์นะครับก็ซ้ายมือของผมนะครับซึ่งเป็นเป็นต้องเรียกว่าน่าจะเป็นว่าที่ผู้สมัครอบจ.ที่หนุ่มที่สุดของพรรคก้าวไกลในรอบนี้
เหตุผลที่เลือก อ่าเป็นเป็นว่าที่ผู้สมัครอบจของลำพูนเพราะว่าจะมีความพร้อมอะไรแล้วจะทำงานร่วมกับเชียงใหม่ยังไงบ้างครับ
เอ่อ ก็จริงๆเหตุผลที่เลือกมาคราวนี้เนี่ยก็ เนื่องจากว่าทั้งว่าที่นายกอบจ.ของลำพูนและเชียงใหม่เนี่ย ทางคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ได้รับรองนะครับว่าที่ผู้สมัครเนี่ยมาพอสมควรแล้วแล้วก็มีความพร้อมที่จะเริ่มเปิดตัวแล้วก็ทำงานเสนอตัวกับพี่น้องประชาชนแล้วนะครับแล้วก็ทั้งเชียงใหม่และลำพูนเนี่ยเป็นจังหวัด บ้านพี่เมืองน้องนะครับซึ่ง แนวนโยบายในการยกระดับพัฒนา จังหวัดลำพูนและเชียงใหม่เนี่ยโดยเฉพาะในมิติทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ในบางมิติเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องเชื่อมโยงกันคือมันหนุนเสริมซึ่งกันและกัน ลำพูนเชียงใหม่เนี่ย จริงๆแยกกันไม่ออกนะโดยเฉพาะในมิติทางเศรษฐกิจและความเชื่อมโยงของผู้คนนะครับเราก็ถือว่าวันนี้เราก็เลยมาจัดกิจกรรมที่ลำพูนแล้วก็พรุ่งนี้ก็เลยเป็นเวทีนโยบาย Policy Festival ของของเราที่เชียงใหม่ นะครับแล้วก็ซึ่งก็จะมีทั้งว่าที่นายกอบจ.นะครับสส ทีมทีมนโยบายของพรรคก้าวไกลได้มาพูดคุยเปิดเวทีพูดคุยโดยละเอียดในวันพรุ่งนี้แล้วก็ว่าที่นายกอบจ.ลำพูนของเราก็จะไปขึ้น พูดคุยคู่กับว่าที่นายกอบจ.เชียงใหม่ ถึง นโยบายในการพัฒนาเศรษฐกิจคู่กัน นะครับเราอาจจะเรียกว่าเป็นเชียงใหม่ลำพูนวัลเล่ นะครับ
เห็นคุณพิธาเปรียบเหมือนเป็นโตเกียวกับชิบะใช่ไหมสำหรับเชียงใหม่กับลำพูนนะครับ
อ๋อ ก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ด้วยความที่ว่ามันมีเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองที่ใหญ่ แล้วก็เป็นเมืองที่อยู่รอบๆที่ทำให้การเดินทางมันสะดวกเนี่ยมันก็คงจะทำให้เรื่องของ ประชาชนผู้คนรวมถึงนักธุรกิจแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยมันสามารถที่จะโยนไปโยนมาระหว่างสองจังหวัดได้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ พื้นที่อย่างเชียงใหม่ที่บางทีก็แออัดเกินไปก็สามารถมาอยู่ที่ลำพูนได้แต่คราวนี้เนี่ยระบบสาธารณูปโภคระบบการเดินทางขนส่งเนี่ยมันยังไม่ค่อยดีก็อาจจะทำให้ลำพูนอาจจะไม่ได้เอฟเฟกต์ที่มาจากเชียงใหม่แล้วเชียงใหม่ก็ยังไม่ได้ลดความแออัดมาที่ลำพูนเป็นต้นอย่างเงี้ยใช่ครับ
พื้นที่พื้นที่อื่นนอกจากลำพูนเชียงใหม่เห็นว่าจะมีราชบุรีแล้วก็ชลบุรี
ครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นเชียงใหม่วันอาทิตย์เข้ากรุงเทพหนึ่งวันแล้วก็วันจันทร์ไป ราชบุรีครับ
ทำไมถึงเป็นราชบุรีเปิดตัวที่ต่อไป
ก็เราเราทยอยเปิดตัวกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็น่าจะ หกเจ็ด ที่แล้วเราก็จะโพสต์ไว้ในเว็บไซต์ของเราเพื่อให้ประชาชนไม่สับสนเนาะว่าจังหวัดไหนที่เราปล่อยบ้างแต่ว่าถึงเป้าหมายจนถึงที่สุดเท่าที่เรายังมีเวลาอยู่เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นเลขสองหลักน่าจะสิบถึงยี่สิบจังหวัดที่จะไปแต่ตอนนี้ที่เป็นทางการก็น่าจะมีอยู่ หกเจ็ด จังหวัดนะครับที่ได้ไปมาแล้ว
และราชบุรีมีการนายกอบจ.ราชบุรีลาออกกระทันหันด้วย นะครับ
เป็นพัดใช่ไหมครับมีคนแล้วใช่ไหม
ก็ก็คือคือวันจันทร์เนี่ยคุณพิธาจะไปราชบุรีนะครับ เพราะว่าเราเราจริงๆก็ต้องเร่งเปิดตัวเพราะเริ่มรณรงค์แล้วเนื่องจากว่า นายกอบจ.ราชบุรีเนี่ยชิงลาออกก่อน นะครับซึ่งก็จะทำให้ น่าจะต้องมีการเลือกตั้งกันในต้นเดือน เอ่อต้นเดือนกันยายน ครับ
สำหรับลำพูนเชียงใหม่ประเมินจุดอ่อนจุดแข็งเปรียบเทียบคู่แข่งยังไงบ้างคะ
ผมก็คิดว่าเป็นเป็นความความสดความใหม่นะความเป็นก้าวไกลอย่างของคุณเฮงเวเดชเนี่ยผมเห็นว่าเขาเหมาะสมเพราะว่าผมเชื่อใจเขา คือก่อนที่ผมจะมาเป็นอนาคตใหม่เนี่ยผมมาวันแรกผมก็เห็นเขาอยู่แล้วอะคือเขามาก่อนพิธาในอนาคตใหม่อีกแล้วก็พิสูจน์ตัวเองตอนอนาคตใหม่แล้วก็ก้าวไกล นโยบายที่เขาเน้นชัดเจนก็คือโอเคลำพูนเป็นเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของภาคเหนือก็จริงแต่ว่ามันยังไม่ส่งมาที่ภาคการศึกษาถ้าเราเอาเศรษฐกิจกับการศึกษามาเชื่อมโยงกันเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะทำให้ลำพูนไปได้ไกลมากไปกว่านี้ในส่วนของเชียงใหม่คุณพันอาจก็เป็นอดีตผู้อำนวยการของ เอ็น ไอ เอ ก็จะเน้นเรื่องการเอาเทคโนโลยีมาแก้ปัญหา pain point ของคนเชียงใหม่ยกตัวอย่างเช่น Green Tech เนี่ยผมก็คิดว่าเขาจะเป็นคนที่เหมาะสมในเรื่องของการเอา ไอ โอ ที การเอาเทคโนโลยีมาช่วยดูแลตอนที่มันเกิดไฟป่าทุกๆสามเดือนทุกๆสี่เดือนทุกๆปีเนี่ยคนที่จะใช้เทคโนโลยีที่มีงบประมาณของตัวเองที่เป็นนายกอบจที่จะทำได้เนี่ยก็คุณพันอาจเหมาะสม
เห็นว่าที่เชียงใหม่เนี่ยคุณกุ้งทัศนีมาเป็นแนวร่วมของพรรคก้าวไกลในการจะช่วยหาเสียงอบจแล้วนี่จริงไหม
จริงๆจริงๆต้องบอกงี้ครับต้องเป็นมากกว่าแนวร่วมเพราะว่าคุณทัศนีเนี่ยนะครับ เอ่อเป็นสมาปัจจุบันเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล ดังนั้นก็ เอ่อจะร่วมกันนะครับทำงานเพื่อชัยชนะของอบจ ของพรรคก้าวไกลในจังหวัดเชียงใหม่ด้วยแล้วก็จะก็คงจะร่วมกันทำงานกันอย่างอื่นต่อต่อจากนี้ไปด้วยนะครับ
ก็จะเป็นความเข้มแข็งระหว่างสีส้มกับสีแดงก็จะสู้กันสองพรรคใหญ่เลยจากเชียงใหม่
นะครับ ครับแล้วผมขอพูดถึงว่าเรื่องคุณเฮงวีระเดชสักหน่อยหนึ่งนะครับว่าขยายความที่คุณพิธาบอกว่า จริงๆเข้าเข้ามาร่วมพรรคเนี่ย
ก่อนพิธา
ก่อนพิธาอีกนะครับ ผมในฐานะที่ที่ร่วมสร้างพรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่ต้นถ้าเราจำกันได้เนี่ย ตอนนั้นเรา เริ่มต้นสร้างพรรคอนาคตใหม่ด้วยการประกาศหาแนวร่วมพรรคอนาคตใหม่ทั่วประเทศว่าใครที่เห็นด้วยกับการที่จะมีพรรคการเมืองแนวแนวนี้วิธีการทำงานการเมืองแบบนี้มีอุดมการณ์นโยบายแบบอนาคตใหม่แบบนี้คุณเฮงเนี่ยเป็นหนึ่งในเจ็ด คนแรกของ ลำพูนคนคนลำพูนที่ลงชื่อว่า อาสามาเป็นแนวร่วมอนาคตใหม่ซึ่งก็ก็มีบทบาท มาเป็นอาสาสมัครนะครับทำงานให้พรรคอนาคตใหม่มาตั้งแต่แรกโดยที่โดยที่ โดยส่วนตัวก็ไม่ได้ไม่ได้คิดเลยนะครับว่าจะมา มีตำแหน่งในทางการเมืองอะไรนะครับแต่ว่าก็มีบทบาทในการเป็นอาสาสมัครอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มาเป็นหัวหน้าทีมจังหวัดลำพูนของพรรคอนาคตใหม่ แล้วก็หลังจากที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบเนี่ย คุณเฮงวีระเดชเนี่ยก็ ก็มาช่วยงานช่วยกันต่อในนามพรรคก้าวไกลแล้วก็สาสาขาพรรคสาขาแรกของของพรรคก้าวไกลก็คือลำพูนนะครับซึ่งคุณเฮงก็ก็ยังเป็นกำลังสำคัญแล้วก็มาเป็นหัวหน้าสาขาพรรคจังหวัดลำพูนเนี่ย ตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันนะครับก็ต้องถือว่า เป็นเป็นคนที่ได้พิสูจน์การทำงานกับเรามาแล้วในแง่ความมุ่งมั่น ความรับผิดชอบนะครับแล้วก็ ทำให้การทำงานของพรรคก้าวไกลเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในจังหวัดลำพูนแล้วก็เป็นโดยพื้นเพครอบครัวเป็นเอ่อเป็นคนลำพูนโดยกำเนิดนะครับแล้วก็เข้าใจดีว่า ลำพูนต้องการความเปลี่ยนแปลงยังไง
ก็มั่นใจทั้งลำพูนทั้งเชียงใหม่ครับ
มีประเด็นเรื่องร้อนเรื่องผู้สมัครอบจที่อยุธยาครับอันนี้ครับคือเป็นสมาชิกพรรคอยู่แล้วเราเหมือนแบบไปรุมกระทืบ ผู้หญิงคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับพรรคจะมีมาตรการ
เอ่ออันนี้เป็นเหตุการณ์ เข้าใจว่าเป็นเหตุการณ์ในอดีตใช่ไหมครับคือคือต้องพูดก่อนผมยังไม่ได้เห็นคลิปนี้นะครับแต่เข้าใจว่าเป็นเป็นเหตุการณ์ของเอ่อ คนที่สมัครนายกอบจปัจจุบันของอยุธยานะครับ เอ่อก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็ต้องต้องต้องพูดว่าเป็นเหตุการณ์ที่ กระทำไปในนามส่วนตัวแล้วเหตุเกิดก่อนที่เขาจะมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลนะครับอันนี้ก็ก็ ก็ต้องบอกงี้ก่อนครับว่าแม้แม้ว่า จะมีสถานะเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ คุณอุ๊ใช่ไหมครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลในแง่ที่ว่าในการที่จะลงสมัครรับเลือกตั้ง นะครับนายกอบจของอยุธยาในครั้งนี้นะครับพรรคเองเนี่ยก็ชัดเจน นะครับว่าเรา ไม่ได้ส่ง แข่งนายกอบจไม่ได้ส่งคุณอุ๊แข่งในนามพรรคก้าวไกลแล้วก็เราก็ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
แต่จากการที่เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลมันจะกลายเป็นภาพลักษณ์ว่าพรรคเป็นคน
อันนี้ก็ก็ต้องก็ต้องขอโอกาสนี้ยืนยันอีกครั้งนะครับจริงๆจริงๆพรรคก็ได้เคยให้ ให้ให้ให้ข่าวไปแล้วนะครับว่าเราไม่ได้ส่งเราไม่ได้เกี่ยวข้องก็ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณอุ๊และก็ทีมงานของเขา
เข้าใจว่าเข้าสู่กระบวนการอาญาแล้วใช่ไหมก็ก็คงต้องปล่อยให้เป็นตามกระบวนการของอาญาให้ให้ให้เขาไปได้พิสูจน์ตัวเองตามนั้นครับ
ขอถามประเด็น การเมืองนิดหนึ่งครับเออไม่ไม่ใช่ประเด็นสังคมเรื่องของปลาหมอคางดำช่วงนี้มีมีประเด็นใหญ่อยู่พี่ทิมมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ครับ ก็ผมอันนี้ให้ให้ทางสสกายกับหมอแก่งตามอยู่นะครับเห็นเมื่อวานมีข้อมูลใหม่เข้ามาว่ามีการเพาะส่งออก สามแสนสองหมื่น ตัวอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลเพราะว่าเป็นสัตว์สปีชีส์ที่เขาเรียกว่าเป็น alien species แล้วก็ทำให้ระบบนิเวศไทยเสียแต่คราวนี้เนี่ยผมศึกษามาว่าไทยไม่ได้เป็นที่แรกครับที่อเมริกานี่คือฟลอริดาฮาวายฟิลิปปินส์แล้วก็ออสเตรเลียโดนหนักมาหลายสิบปีก็อยากจะให้ทางกรมประมงหรือทางรัฐบาลเนี่ยได้ลองศึกษาดูว่าในต่างประเทศเนี่ยทำยังไงเพื่อที่จะได้ให้มีแผนในการทำงานออกมาชัดเจนวิธีจำกัด วิธีกำจัดเนี่ยก็จะมีกำจัดด้วย ชีวภาพกำจัดด้วย กายภาพกำจัดด้วยด้วยการใช้สารเคมีก็มีนะออสเตรเลียก็ใช้สารเคมีแล้วบอกว่าระยะสั้นกลางยาวเนี่ยเมื่อคุณเอามาประกบกันเนี่ยจะรู้ว่าวิธีในการจำกัดในหนองน้ำในแต่ละประเภทเนี่ยควรจะใช้วิธีดักแบบกายภาพควรจะใช้ เน็ตในการจับแบบไหนควรที่จะมีตะแกรงกั้นที่จุดสำคัญตรงไหนแล้วก็ในการที่เข้าใจว่ากรมประมงก็ทำอยู่แล้วก็คือว่าใช้ ปลาที่เป็นคู่แข่งกันในการเข้าไปจับหรือการที่ให้ตัวผู้ที่เป็นเป็นหมันเข้าสู่ระบบนิเวศก็เป็นวิธีที่ต่างประเทศทำที่รู้สึกว่าไม่เคยเห็นประเทศไหนทำคือรับซื้อ คือรับซื้อสิบห้าบาทเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดเขาเรียกว่าที่เมืองนอกเขาเรียกว่า Cobra Effect ก็คือยิ่งพอรับซื้อปุ๊บคนที่ไม่เคยสนใจแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็เลยยิ่งเพาะยิ่งเพาะก็ยิ่งจะขายพอยิ่งขายปุ๊บมันก็จะยิ่งไปใหญ่เพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยเคยเห็นไม่ว่าจะฟลอริดาฮาวายฟิลิปปินส์ออสเตรเลียเนี่ยสร้างมูลค่าให้กับปลาหมอคางดำ พอยิ่งไปสร้างมูลค่าให้ปลาหมอคางดำในช่วงที่เศรษฐกิจแบบนี้ก็จะยิ่งทำให้กลายเป็น คนก็อาจจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะเพาะเลี้ยงมากขึ้นแล้วก็ส่งให้กรมประมงซื้อที่สิบห้าบาทขึ้นมา มันก็มีข้อเสียเหมือนกันก็อยากจะให้ทางรัฐบาลคิดดีๆแล้วก็เข้าใจว่ากรมประมงก็ไม่เห็นด้วยเข้าใจว่ากรมประมงทำมาแล้วด้วยเมื่อปีหกหนึ่งด้วยแล้วก็รู้สึกว่าไม่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรแล้วก็มีความกังวลว่า population มันจะยิ่งเยอะขึ้นไปใหญ่เพราะฉะนั้นก็ขอให้ลองคิดทั้งเรื่องนี้ดีๆว่าทางกายภาพทางด้านเกี่ยวกับเคมีทางด้านเกี่ยวกับชีวภาพในการบริหารจัดการเนี่ย ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวจัดการยังไงก็จะมีแผนงานในการแก้ไขปัญหาแล้วก็น่าจะติดต่อในต่างประเทศที่ที่เขาทำสำเร็จมาแล้วว่าเขาทำยังไงบ้างเราจะได้ มันต้องมันต้องแข่งกับเวลานะยี่สิบสามวันไข่ก็ออกแล้วมันต้องทำเร็วอะ
ก้าวแรกอะนะ
ตอนนี้ยังมี ปัญหา
ก้าวแรกที่อยากกำจัดเนี่ยตอนนี้ภาคประชาชนควรทำยังไงคะก้าวแรกของประชาชน
คือคือคืออย่างนี้เดี๋ยวผมขอขยายความนิดนึงนะครับ
นั่นก็
ก็คือ พอดีเอ่อผมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อในระหว่างที่เรามีประชุมสภาเนี่ยผมเองก็ได้เพิ่งพูดคุย กับสสเขต
อืม
นะครับ ที่คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ ผลกระทบที่รุนแรงมากก็จะกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ที่เรามีสสเขตก็เป็นก้าวไกลซะด้วยนะครับก็คือ เราเรียกกันว่าพื้นที่สามสมุทรก็คือสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครกับหนึ่งบางขุนเทียน นะครับก็เลยได้พูดคุยกับสสเขตอยู่ว่า เราก็มีความเป็นห่วงเป็นใยเมื่อกี้ต่อเนื่องจากที่คุณพิธาพูดเลยนะครับไม่ได้คุยกันเลยด้วยซ้ำเพราะว่าไม่ไม่สบายเพิ่งจะได้เจอกัน ว่า เมื่อวันพุธที่ผ่านมาผมได้พูดกับคุยกับสสเขตอยู่ว่าเรามีความเป็นห่วงเพราะเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยกำลังจะชูเหมือนจะชูนโยบายเรื่องรับซื้อปลาหมอคางดำเนี่ยมาเป็น พระเอกในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ แล้วเรามีความเป็นห่วงเลยว่า นโยบายนี้เนี่ยจะสร้างผลกระทบมุมกลับ ก็คือกลายเป็นว่าแน่นอนมันมันเหมือนจะมีข้อดีนะครับ นะครับว่าไปรับซื้อแล้วไปช่วยกันจับ ปลาหมอสีคางดำที่อยู่ในในแหล่งน้ำสาธารณะ นะครับ ซึ่งก็สสเขตก็บอกว่ามีปัญหาว่าการรับซื้อเนี่ยก็ หลายพื้นที่ก็ไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีมาตรการที่ชัดเจนและ กังวลมากๆก็คือว่าถ้ารัฐบาลเน้นตรงนี้เป็นพระเอก มันจะส่งผลกระทบใดกลับก็คือไปส่งเสริมให้คนไปเพาะเลี้ยง
กลายเป็น กลายเป็นธุรกิจขึ้นมา
ปลาหมอคางดำ
ด้วยภาษีประชาชน
นะครับ ใช่ไหมครับโดยเฉพาะในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้ นึกออกไหมทำมาหากินอย่างอื่นเนี่ยก็มีปัญหาเอา ปลาหมอสีขายได้กิโลละสิบห้าบาทเดี๋ยวจะไป บ่อบ่อปลาบ่อกุ้ง ที่ทำมาหากินไม่ได้เพราะราคาตกและถูกได้รับผลกระทบจากปลาหมอสีงั้นก็ไปเลี้ยงปลาหมอสีมาขายเลย นะครับ อันนี้คุยกันก่อนแล้วปรากฏว่าก็ ก่อนที่จะมีข่าวว่าเอ้าเราเพิ่งไปพบข้อมูลว่า
เสียงดังฟังชัดต้องบอกว่าผมรู้สึกห่างเหินจากเวทีการ
มีคนแอบ ไปเพาะเลี้ยงส่งออกไปแล้ว อันนี้ก็ก็เลยมีความน่าห่วงยังไงเรายังอยากจะให้เน้น
หนึ่งครั้งสุดท้าย
มาตรการอย่างอื่น นะครับที่เป็นพระเอกและ
เวทีปราศัยแบบนี้ก็น่าต้องย้อนไปเกือบหนึ่งปีในการเลือกตั้งของช่องสสที่จังหวัดระยอง
ความรับผิดชอบ ของคน หรือเอกชน ที่ชัดเจนว่าจะต้องมีความรับผิดชอบอย่างไรร่วมกับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยรู้สึกห่างเลยครับ ใกล้ชิดและความสัมพันธ์กับพี่น้องชาวลำพูน
ภาครัฐ ที่จะมาจัดการ
เพราะไปไม่ถึงเลย
นะครับเรื่องปลาหมอสีเนี่ยจนให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์
ช่วงการสงกรานต์
นะครับอันนี้เป็นเป็นประเด็นสำคัญเลย
ผมเองก็ได้มีโอกาสมาพบปะ
กังวลไม่อยากจะให้
พูดคุยกับพี่น้องชาวลำพูน
พอเห็นท่านรัฐมนตรีก็ออกมาเล่นใหญ่เรื่องนี้นะครับเรื่องปลาหมอสี่สิบห้าบาทเนี่ย
ไม่ได้มีโอกาสเพียงแค่ไปร่วมเล่นน้ำในเทศกาลสงกรานต์กับพี่น้องชาวลำพูนเท่าไหร่
ผมคิดว่าอาจจะผิดที่ผิดทาง ทาง
แต่ได้มีโอกาสครับเดินทาง
ตอบครับเหตุที่มันระบาดในพื้นที่ของสสพรรคก้าวไกลเนี่ย
ไปกับทางสสเต๋อ
มองแล้วประเมินแล้วมันจะเหมือนกับการวัดฝีมือสสพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
รวมถึงทีมงานของพรรคก้าวไกลในจังหวัดลำพูนเพื่อไปรับเรื่องร้องเรียน ที่โรงเรียน
ได้มากน้อย
ใช่ใช่เรื่องนี้สำคัญเพราะว่า
อนุบาลลำพูน เกี่ยวกับปัญหาของผู้รับเหมาที่ทิ้งงาน
จริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า สสพรรคก้าวไกลในพื้นที่เนี่ย
จนนักเรียนนั้นไม่มีอาคารเรียนใหม่ที่สามารถเข้าไปเรียนได้ทำให้ต้องไปเรียนในอาคารเก่าที่มีสภาพที่แออัดและมีอุปกรณ์ที่ไม่ทัน
เราไม่ใช่เพิ่งจะมาตื่นตัวเรื่องนี้ ตอนที่มันมีกระแสข่าว จริงๆถ้าจำกันได้ว่า หลังตั้งแต่
แน่นอนในฐานะผู้แทนราษฎร
ประชุมสภาก่อนหน้าสมัยที่แล้วนะครับที่
ผม คุณเต๋อและก็ส
สสกาย
ที่
สหลายคนก็พยายามจะหาแนวทางในการประสานงานเพื่อแก้ไข
หลังเลือกตั้งเนี่ยเราได้มีการคุยกันแล้วเพราะว่าเรารู้ว่าในตอนนี้ในพื้นที่เนี่ยสสเขตเนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านเยอะมาก
ปัญหา และตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังคงหาทางต่อไปเพื่อพยายามจะประสาน
ยี่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เออ
ให้นักเรียนนั้นสามารถมี
กายถามกระทู้แล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้น
อาคาร
ใช่
ทำเรื่องนี้มาเป็นจะเกือบปีอยู่แล้ว
เรียนใหม่ ให้เข้าไปเรียน
สส
ตามมานานแล้ว
ในที่สุด
สสเขตหลายคนก็ต้องไปช่วยชาวบ้าน
แต่เชื่อไหมครับพี่น้อง ระหว่างการประสานงานนั้น
จับปลาหมอสีเนี่ยมาโดยตลอดดังนั้นเนี่ย
คำถามหนึ่งที่มันตราใจผมอยู่เสมอ
เราก็คุยกันตลอดและพยายามจะกระทุ้งเรื่องนี้กับรัฐบาลอย่างที่
ตราอยู่ในใจผมเสมอ โดยเฉพาะ
คุณพิธาพูดจนกระทั่ง
เมื่อวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
เราตั้งกระทู้ สด ถามรัฐบาลเรื่องนี้ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับ
ที่ทางผอ. และก็คุณครูผู้บริหาร
ยี่สิบหกตุลา
แล้วก็ไม่มีไม่มีความชัดเจนมี
โรงเรียนต้องเดินทางบินจากลำพูนเข้ามาที่กรุงเทพ
มีการเคลื่อนไหวบ้างไปปล่อยปลากระพงขาวเนี่ยนิดๆหน่อยๆพอเป็นพิธี
เพื่อมาประชุม คณะกรรมาธิการติดตามงบประมาณที่สภาผู้แทน
นะครับ
แต่เมืองนอกก็ใช้
ราษฎรเพื่อพยายามจะหาแนวทางการแก้ไขปัญหา
ตอนตอน ตอนรัฐมนตรีไปปล่อยเนี่ยซึ่งเราก็พบอีกมีปัญหาตอนไปปล่อยรัฐมนตรีไปปล่อยเนี่ยก็ปลากระพงขาวก็ตัวใหญ่ดีแต่
ก็คือคำถามที่ว่า การศึกษาของ ลูกหลานพี่น้องชาวลำพูนมันจะดีกว่านี้แค่ไหน
แต่คนในพื้นที่บอกว่า พอรัฐมนตรีไปแล้วแล้วข้าราชการไปปล่อยเนี่ยปลากระพงมันไซส์เล็กลง
จากปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่จังหวัดลำพูนนั้น
แล้วมันจะไปสู้ปลาหมอสีได้ไหมอย่างเงี้ยเราก็ติดตามนะครับ
มันสามารถแก้ไขได้ที่จังหวัดลำพูนไม่จำเป็นต้องไปแก้ไขที่หน่วยงานราชการส่วนกลางที่กรุงเทพ
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ย ที่ที่ผมให้นโยบายไปก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้อง
แน่นอนครับ
ชัดเจน
ปัญหาของรัฐราชการรวมศูนย์
นะครับสสเนี่ย จะต้อง
ที่มีการกระจุกอำนาจ
สรุปให้ชัดเจนนะครับว่ามาตรการในการแก้ปัญหาเรื่องนี้
กระจุกและงบประมาณที่ส่วนกลางนั้น ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อแค่การศึกษา
ควรจะมีอะไรบ้างแล้วทำเป็น list ออกมาเลย นะครับ
แต่ส่งผลกระทบต่อบริการสาธารณะ
แล้วก็ น่าจะต้องไปจัดเวทีพูดคุยกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่
แค่ของพื้นนั่นเอง และแน่นอนผมและสสพรรคก้าวไกลก็พยายามอย่างเต็มที่ในการใช้กลไกสภาเพื่อพยายามแก้ไขปัญหาดังกล่าวและผลักดันอย่างมาก
เพื่อที่จะตั้งเป้าหมายร่วมกันในการขับเคลื่อน อย่างเป็นรูปธรรมว่าถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ต้องทำ อะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ นะครับ
เราได้มีการยกร่างและก็ยื่นร่างแก้ไขพรบแผนขั้นตอนกระจายอำนาจที่มีการกระจายอำนาจและงบประมาณให้ท้องถิ่น
คู่ขนานกันไปประสานงาน ผลักดัน เรื่องนี้ให้เป็นจริงกับรัฐบาลนะครับอันนี้อันนี้เป็นก้าวต่อไปที่เราได้มีการพูดคุยกันแล้ว
ยื่นเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรตอนนี้รอเพียงแค่
เห็นเห็นทางส
ครับ
ลายเซ็นนายกรัฐมนตรีเพื่อรับรองให้ร่าง
สของฝ่ายรัฐบาลนะคะก็ออก
ครับ
คำสั่งนี้ได้เข้าสู่สภา
มาบอกว่าจะรับซื้อปลาหมอสีคางดำตัวละสิบตันเพื่อที่จะเอาไปเอ่อแปรรูปเป็นปลาร้าเป็น
และแน่นอนครับทุกครั้งที่มีการเสนอร่างพรบงบประมาณเข้ามาในทุกปี สิ่งหนึ่งที่พรรคก้าวไกลพูดอย่างสม่ำเสมอ
ปลาดองไปแจกชาวบ้านนี้มันเป็น
ก็คือเมื่อไหร่
มาตรการที่
สัดส่วน
เนี่ยผม
พอจะ
งบประมาณที่
ถามกับ
รับได้
ถูกใช้ท้องถิ่นนั้นมันสูงเกิน
อะไรก็ตามที่มันมีมูลค่า
ยี่สิบเก้าสามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ค้างในอดีตเกือบสิบปี
มันไม่หายไปหรอก พอคุณไปใส่มูลค่าให้มันเนี่ย แต่ผลกระทบของมันที่มันมีต่อฟาร์มกุ้งต่อระบบนิเวศในประเทศไทยเนี่ยมันมากกว่ากิโลละสิบ
แต่สิ่งที่ผมอยากมาสื่อสาร กับ
ใช่ครับ
ทิ้งทิ้งท้ายก่อนนิดนึงครับ เห็นแต่งชุดนี้มานี่เกี่ยวข้องอะไรกับกระแสชุดประจำชาติในโอลิมปิกไหมครับ
อ๋อไม่ ผมก็ใส่ของผมอย่างนี้มานานแล้วก็อันนี้น่าจะของ ทางภาคเหนือคราวที่แล้วลำพูนก็ใส่อีกตัวหนึ่งตัวที่ถูกหวยใช่ไหม ก็ก็เลยอีกตัวหนึ่งก็สนับสนุน ช่างฝีมือชาวเหนือของคนไทยราคาไม่แพงครับ น่าจะจาก Lazada นะถ่ายรูปนี้เข้าไปใน Lazada ก็น่าจะเห็นเลยสนับสนุนผู้ประกอบการไทยกันเยอะๆครับ
มองกระแสดราม่าชุดโอลิมปิกยังไงบ้างครับ
ก็คิดว่าจบไปแล้วไหมครับเห็นคุณธนาบอกว่าจะใช้ของแบรนด์สปอร์ตใช่ไหมก็ขอให้อันที่หนึ่งผมว่าก็รู้สึกว่าเสียดายว่ามันมันให้โอกาสให้แบรนด์ไทยได้รู้จักระดับโลกเหมือนอย่างมองโกเลียเนาะแต่ว่ามันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปตอนนี้ผมว่าเราใช้เวลาในการเชียร์นักกีฬาไทยที่ไปที่ไปแข่งครั้งนี้ดีกว่านะครับ ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เอ้า
อ่ะโอเคท่านผู้ชมฮะเป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณชัยธวัชแล้วก็คุณพิธานะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะได้
วิเลยสัก ขอสักคำสิครับ มีความมั่นใจแสดงความมั่นใจ
โอ้
คิว
มีมีอะไรอยากจะผลักดัน
ขึ้นเวที แล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ
ก็ เดี๋ยวรอฟังนโยบายนะครับในไลฟ์สดแล้วก็ ขอให้ขอให้คนลำพูนนะครับมาร่วมเปลี่ยนแปลงจังหวัดนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
อยากอยากผลักดันอะไรมีเรื่องอะไรที่อยากผลักดันไหมครับตอนถ้าได้รับตำแหน่ง
อย่างแรกนี่อยากให้อยากให้อบจอ่ะรู้สึกใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้นมากกว่า ทุกวันนี้คือถ้าถามว่า อบจมีหน้าที่อะไร คนมักจะตอบไม่ได้ เพราะนโยบายมันไม่ได้สัมผัสถึงชีวิตเขานะครับนโยบายแต่นโยบายเร่งด่วนที่เดี๋ยวจะขึ้น present ก็คือนโยบายเรื่องสาธารณสุขครับเดี๋ยวขอให้รอฟังไปพร้อมกันดีกว่านะครับขอบคุณมากครับ
ครับ